หวานก็ปิงเจาะตัวเต็มเลย
กิน
ไม่อาบไม่ล้างมือล้างหน้าที่ ไอหมอสุนินนี่มันกวนตีนดีอะ
หนูไม่เคยดูเลย หน้าตาเป็นยังไง
พูดไทยชัดชัด
เขาเป็นคนที่ไหนอ่ะ
เจ้าของแบรนด์ซุปเปอร์ด็อกอ่ะ
ไม่รู้จัก
เป็นหมอฟัน เป็นแขก
รวยอะสิ
ทางกอไก่ก็เลยพยายามบอกคุณว่า
น้ำแข็งใส
คุณต้องช่วยเขาพยายามปลุกเขาตลอดเวลาอย่าให้วิญญาณอ่าวิญญาณคนแรกคนนั้นน่ะ
ใส่สี่อย่าง
มาเรียกเขา แล้วคุณก็นั่งนั่งเฝ้าเขาอ่ะ อันนี้จริงไหม
หนูถามจากพี่หนุ่มอะพี่หนุ่มว่ามันเป็นจริงได้ไหม
คือผมผมตอบไม่ได้ผมตอบไม่ได้จริงหรือไม่จริงผมอันนี้ผมไม่รู้เออเดี๋ยวผมเลยถามคุณไงว่า
มันเป็นไปได้
มันมีเหตุการณ์แบบนี้ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
เออ
คือคือเอาเป็นว่าที่นกไปอยู่โคราชเนี่ยนะคะ หนึ่งในแก๊งทำบุญเนี่ยก็คือน้องคนนี้ด้วยแล้วจริงๆก็ยังมีทีมคนอื่นๆอีกหลายคนทั้งพี่
สองเจ็ดห้าเก้าสองสอง
เสียใจอีกแล้ว
เฮ้ย
มีแสดงความเห็นมาหลายท่านเลยนะคะ
ห้าห้าต้องห้าก่อน
น่ากลัวเพราะมันเยอะอ่ะ
ห้าเก้าสองสองเจ็ดห้า ผู้ถูกรางวัลเสียใจ
เชฟต้มไข่เปิดแก๊สหรือยังอะเชฟ อ่ะอ่ะอย่าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้าน
ต้มสิบ
เป็นยังไงคะ เชฟเปิด
จะเวลา สิบนาที
เริ่ม
สิบนาทีห้าเก้าใช่ปะ ศูนย์ศูนย์
เริ่มได้ เชฟจะทำอะไรต่อคะเชฟ
ก็ลองแกะอาม่า
เชฟกระทะหลุด ก็ไปเอามามา กินชาตินี้นะคะเชฟ รู้จักล้างเขียงเก็บน่ารักจังเลย ไปไหน เชฟนี่ทำอะไรซับซ้อนนะเนี่ย
เน่ เน่ ไม่ต้องทำอะไร
แล้วก็รอมาม่าเดือดอีกโอ้
เก็บไปหน่อย
เอาอะไรปิดอ่ะ เชฟก็ไม่ปิดแก๊สอ่ะ ต๊อกไก่ ร้อนเปล่า
ไม่เลยเลย
พื้นนี่สิพื้น อันนี้กับข้าวของป้าปอบปะเนี่ย ไปไหน เชฟนี่ทำอะไรซับซ้อนนะเนี่ย
เน่ เน่ ไม่ต้องทำ
แล้วก็รอมาม่าเดือดอีกโอ้
เก็บไปนะ
เอาอะไรปิดอ่ะ เชฟก็ไม่ปิดแก๊สอ่ะ ต๊อกไก่ ร้อนเปล่า
ไม่เลย
พื้นนี่สิพื้น อันนี้กับข้าวของป้าปอบปะเนี่ย ด้วยความรักน้องซื้อมาให้น้องชิม เอากล่องล่างดีกว่า เดี๋ยวพ่อเอาแบบนี้ขึ้นเครื่องนี่ไง เล่นลงเครื่องจอดฉุกเฉินแน่ๆเลย เขาเรียกว่ากลิ่นแก๊สสั่นพิษรั่ว
เขาไม่ให้เอาขึ้นเครื่องไม่ใช่เหรอ
ไม่ เขาไม่แบบเขาขายเป็นแช่ฟิตนะป้าปุกร้านไทยอ่ะมาลองชิมอีกกล่องหนึ่งที่มันมีอันเล็กๆ เอ้ยเขาเป็นแบบหามๆด้วย แบบหามๆนี่หนูกินอ่ะป้าปุกชิมไหม
ไม่เอากินเถอะ
ต้องแช่ตู้เย็นหรือว่าวางตรงเนี้ย
วางนี่
กินสองเม็ดพอแล้ว
นั้นมีทหารเมียนมาเข้าร่วมชุมนุมกับประชาชนประมาณ สี่ร้อย คน สนับสนุนรัฐบาลที่ยึดอำนาจแล้วก็ปกครองประเทศซึ่งครบรอบหนึ่งปีในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานพอดีทีนี้เขารวมตัวกันมาแบบนี้ตั้งแต่วันก่อนหน้าแล้วแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นการรวมตัวกันครั้งที่สองแล้วเกิดเหตุการณ์บุคคลไม่ทราบฝ่ายย้ำนะคะว่ายังเป็นบุคคลไม่ทราบฝ่าย โยนวัตถุคล้ายระเบิดไม่ทราบชนิดตรงบริเวณที่มีการชุมนุม มีคนเสียชีวิตสองคนบาดเจ็บอีกประมาณสามสิบคนหลังเกิดเหตุการณ์ขึ้นมีคนเขาให้ข้อมูลในเวลาต่อมาว่าคนก่อเหตุเหมือนมากันเป็นกลุ่ม
ไม่ทราบฝ่าย แม่ค้าบอกโอ้โหสงสัยเด็กคนนี้มันติดใจของเราตั้งอร่อยแน่เลย ถ้วยเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบสิบบาทอะไรปะปุ๊กแต่หนูใส่สี่อย่าง เห็นตรงข้างถังขยะเขาทำเขาก็ขาย
ที่หลัง
ไม่กล้าซื้อ
ที่หลังเอาถ้วยเราไปใส่
คนนี้ผมไม่ยอมรับหรอกนะ
ซีพูดอะไรนะ รถเด็ก รถ หลานอยู่ตรงนู้นกัน ถ่ายรูปยาก็ติดแมสไปแล้ว แต่ไปส่งว่าปุ๋ยแล้วนะ
เออ อะไรร้องทำไมเอาอะไรกอดป้าปอเลยอ่ะ
ร้องไปเลยไม่เป็นไรเราเป็นคน
อ่ะกอดป้าปอกอดป้าปอเดี๋ยวป้าปอจะไปแล้วอะไรเร็ว่
อะไรอ่ะไม เราเป็นคนร้องมาเลยเสียใจก็ร้องไห้
น้ำตาแดงเลยอ่ะ
ดีใจก็ร้องไห้ ไปกลับบ้านไปจ้ะ
อีกสองปีเจอกันใหม่
บ๊ายบายอยู่นี่
ไปไม่ได้
พี่เขาแกล้งพี่เขาแกล้งไม่แกล้ง การ นี่ก็ให้น้องร้องไห้ได้ทุกตลอด
ไปไปป้าปอขึ้นไป
บ๊ายบายเช็คน้องก่อน
ตามไปไม่ได้
บ๊ายบาย แต่พี่กันไม่ได้ไป ทิ้งพี่กันเลยทิ้งพี่กันทิ้งพี่กันเลย
ไปไปป้าปอไปไปป้าปอ
ไม่ได้ร้องไห้ตามนะ
ไปไปป้าปอเร็วๆ หนูไปหาป้าปอทำไม
คนน้อยมากเลย ตอนนี้ สามทุ่มห้านาทีเอง รอยาวๆหนึ่งสองสามรอไปยาวๆเพราะว่าคนน้อย เดี๋ยวดูก่อนว่าไปเกตเท่าไหร่ คนไม่มีเลย แล้วก็แบบปิดปรับปรุงปิดซ่อมตั้งหลายอัน สงสารพนักงานดิวตี้ฟรีมากเลย ปิดไปหลายที่เลย ของ King Power ก็มีไม่แค่ไม่กี่ที่แล้วเนี่ย